ปวด
อ่ะผมขอชิมบ้างดิไหนๆก็ไหนๆแล้วขอชิมครับมาหน่อย
สวัสดีครับผมป๊อปเซียนะครับ
ประมาณนี้ทุกคนเป็นเจ้าของบ้านแล้วผมขี้เกียจ
เที่ยวสะใจนะครับก็วันนี้ก็มาทานข้าวบ้านของ
นี่ผมเจอครั้งแรกก็
ต้ม
คุณ hotsia นะครับ
อร่อยว่ะให้กินไหม
ครับบรรยากาศแบบ
ช้อน
เอาเลย
บ้านสวน
นี้
น้องเอาเลย
นะครับ
ช้อนนี้อ่ะ
ช่วงนี้ก็เวลา
กินไปเล่นดูนี่อร่อยอันนี้อร่อย
ห้าโมงเย็นแล้วอ่า
อร่อยเว้ยเออ
จริงๆ
อันนี้น้องแฟนคลับของคุณ hotsia นะครับพวกเรานะชื่ออะไรครับ
ชามนี่ซื้อมาเท่าไหร่นะพี่
ก๊อฟครับผม
ก๊อฟครับอ่า
อยู่นานแล้ว
นานแล้วไม่รู้
แกนี่คือจริงๆฮะ
นี่หายากจังเลยเนี่ย
เลย
จริงแกเกิดอุบัติเหตุนะฮะ
หายากแต่ว่าไม่รู้เก่าจริงถ้าเก่าจริงมันต้องมีสนิมเนี่ย
วันนี้จะมาไปเกิดอุบัติเหตุอยู่ที่ไหนนะ
ก็จะมีนะ
อ่าบางนาครับผม
บางนาครับ
ชิมหน่อยครับ
อ่าลูกตินะวิ่งมาใส่ครับ
Mr.Hotsia เที่ยวสะใจครับ
วิ่งมาใส่
ตอนนี้
นะฮะแต่แกก็ไม่ยอมพ่ายแพ้ที่จะมาที่บางบ่อได้นะครับแกก็อุตส่าห์
หลังจากที่ดักปลาเรียบร้อยแล้วก็มาชิมกันนิดนึงครับ มี
ดั้งด้นมาจนถึง
น้องนะครับเขามาเยี่ยมเยียนนะครับ
ใช่ไหมต้องยก ไก่แกเขาจริงนะโอ้โหยก
ตายผมได้ใช้ช้อนกลาง
เอ่อชื่อ
ไก่จริง
เซ็งเลย
ก๊อฟนะครับ มาเยี่ยมเยียนกันเพราะเขาติดตามพวกเรามานานอุ้ยมีไข่เดี๋ยวขออยากกินไข่ก่อนนะเดี๋ยวหมด
โอ้โหคุยแฟนคลับแล้วแต่วันนี้แฟนคลับไม่มาหาพี่แล้ว
คน แฟน แฟนคลับพูดไม่จบเลยครับ
ผมจะ ผมจะตัดบทพี่เลยเนี่ย
นี่มันเป็นไข่ปลาช่อนหายาก
อ๋อ
แล้วก็มันมีแค่ตรงนี้เอง
เข้าใจครับ ว่า
ผมเอามาครึ่งหนึ่งให้โอกาส
คุณฮอตเซียนี่ก็เรื่องเรื่องกินนี่สำคัญที่สุดในชีวิตครับ
เนี่ยผมว่าแหละ นี่นะถ้าเป็นผมนะผมจะให้แขกผู้มีเกียรติกินก่อนตายแล้วน้ำลายกระเด็น
อืมครับ
เออจริงนะ
อ่ะให้น้องกินก่อนให้น้องน้องอุตส่าห์
คุณ คุณกินไข่ผมให้คุณกินไข่นี่
เขา
ห่อหมกมีไข่เหรอ
ตรงนี้นี่
อุตส่าห์มาหาพี่พี่ไปกินไข่ก่อนได้ยังไง
กินเลย
เออเนี่ยไข่ปลา
อร่อยไหม
นี่ครับผมผมแกล้งแฟนคลับเออเสียจะว่าผมนะผม
เอ อ
ตอนนี้
แย่พี่เขาเล่นนะ
อัน อันแรก
อร่อยอร่อย
ผมแย่เขาเล่น
อันอันแรกก็มีการขายข้าวเสียแล้วครับ
คืนนี้ผมเฝ้าไอ้โง่พี่เสียทั้งคืนอ่ะไม่
ผม
เต้าเจี้ยว
ไปไหนหรอก
ผมจะไม่กินเยอะ เพราะว่า
จริงหรือเปล่า
ผมยังไม่ถึงเวลากินผมขอกินอย่างอื่นคุยไปก่อนเพราะกินเสร็จผมจะอิ่มแล้วนอน
อ่าโอเคครับโอเค นะฮะ
พี่แจ๊คทานด้วยกันไหมครับ
นี่นี่นี่เอาเลยนี่นี่นี่
หรือว่าคุณ
นี่ครับพี่
อ่า
เจี้ยว
แจ๊ดนะครับ ใครต้องการที่จะจำนองที่ดินนะครับติดต่อพี่แจ๊ดได้ครับเข้าไปที่พี่แจ๊ด
ทานเป็ดเมื่อคืนนี้มาก่อนแล้วเนี่ยก็เบื่อเป็ดละ
.com นะครับ
อันนี้พี่แจ๊ดนะครับ
อ่าโอเค
search คำว่าปรึกษาจำนองที่ดินติดต่อพี่แจ๊ดได้
ดัง นะ แห่งบ้านประกาศ
อีพีนี้ออกกล้องผมอะไรนะครับพี่แจ๊คนี่คือเขารับ
เลย
ขอบคุณครับ
จำนองที่ดินใช่ไหมพี่
ครับเขามีเว็บไซต์ของเขาชื่อพี่แจ๊ด
ใช่
.com นะครับ p w e j e d com ครับเป็น
อ๋อ
webmaster เอง
อืม
ก็อย่าลืมตามมาเพื่อนๆนะครับที่แจ๊ด
แล้วก็ใครที่
.com นะครับ
อ่าต้องการที่จะจำนองที่ดินปรึกษาขายฝากขายเฝอก็ติดต่อพี่แจ๊ดได้ครับ
ติดต่อได้
โอ้โหแล้วผมไปคนแรกเลยอ่ะ
เงินทองไม่เงินทองไม่มีใครก็ปรึกษา
เงินทองของนอกกายครับเรื่องเล็ก
เอาเงินทองเข้าไกลฮะนะฮะเป็น
สำหรับพวกเราเงินเรื่องเล็ก
นะฮะ
นะครับ
เขาไม่ค่อยจะมี
อ่า
แต่ไม่มีเงินเรื่องใหญ่ครับ
อ่าโอเค
โอเคครับ
น้องๆทานเลยนะไม่ต้องเขินครับผม
ครับ
จะเขินแล้ว
มาสบายกันเองครับกันเองที่นี่
ถ้ารู้ตัวตรงของพี่จริงจะรู้ว่าพี่บ้าๆบอๆ
อะไรก็ได้
มันมันอย่างนี้มันไม่มีแล้ว
โดยเฉพาะพี่คนนี้แหละคนเดียวคนแรกเลย
มีทั้งแก๊งนะครับ
กูชิมนี่ว่าอร่อยไหม
ได้พี่
อ่ะ เราอุพัก
ผมแนะนำนะคือ
กำลังนึกอยู่ว่ามันคืออะไร อืม
ห่อหมกเดี๋ยวผมชิมให้ดูเนี่ยบางคนนี่กินห่อหมกไม่เป็น กินแล้วมันไม่อร่อย
น่าจะเป็น
อืม
ห่อหมกกันเหรอ
Steamed fish with coconut milk
ผมชิมมาหมดแล้วเหลืออย่างเดียวที่ผมรออยู่
คือห่อหมกเนี่ย
อันนี้คือห่อหมก
เวลากินเนี่ย
ที่คนเสียทานอยู่
สมมุติว่ามันต้องกินใบยอด้วย สมมติว่าเป็นแบบนี้นะมีปลา แล้วก็มีใบยอ แต่ผมขออนุญาตใส่ใบยอนี่ผมชอบกินใบยอเยอะๆนะครับ
อันนี้ห่อหมกอะไรครับคุณ hotsia
อันนี้น่าจะเป็นห่อหมกปลาช่อนที่ซื้อมาจากหน้าวัดบ้านอากาศ มัน วันที่เป็นวันตลาดนัดนะครับในห้องนะ
อืมอันตอนนี้ไม่
ห่อหมกเนี่ย ถึงแม้จะใส่น้ำปลาเค็มพอดีแล้ว แต่การกินห่อหมกต้องหยอดน้ำปลาลงไป
เอาเลยครับ
เพราะว่ามันจะมีความหอมแล้วก็เค็มแบบแหลมขึ้นมามันจะไม่เหมือนห่อหมกที่ทำมาใส่น้ำปลานี้แล้วไปต้มอีกมันจะเป็นน้ำปลาที่สุดรสชาติคนละอย่าง
อืม อ่าจริงจริงผมเห็นด้วยนะเวลาผมทานห่อหมกก็อย่าใส่น้ำปลาพริกน้ำปลาสักหน่อยหนึ่งนะครับ
นะ แล้วก็เนี่ยแม้ไม่มีโหระพาใส่ คือปกติแล้วถ้าไปซื้อห่อหมกตามทั่วๆไปบางครั้งมันมีโหระพากินแล้วมันเสียลมณ์นะ
จริงจริง
ผมชอบกินใบยอมากกว่า อืม
เป็นครับ รสชาติ
อร่อยมาก กินแล้วก็เหยาะอันนี้ลงไป
อืม
ไม่อร่อยเตะเลยชิมดู
เอาเต็มตัวเลยครับ
พร้อมยังโอ้พร้อมยังโอ้พร้อมยัง
ให้น้องๆกินให้อร่อย
พร้อมยังพร้อมยังโอ้โห
พร้อมยังงั้นหนึ่งถึงสามนะ
อันแรกกากขายอย่างเดียว
อร่อย
ตอนนี้คือเป็นคุกศัตรูแล้วเดี๋ยวให้หมดคืนนี้ก่อนค่อยว่ากันค่อยเป็นมิตรกันใหม่
กูแข่ง
ตักเสร็จแล้วก็ไอ้นี่หยอดหยอดแล้วก็กิน
เยี่ยม
ปกติ
ปกตินะพี่ถามว่าเฮียเดี๋ยวผมขอชิมก่อนปลาสลิดบางบ่อยังไม่กินเลยเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วเพราะ
โทษนะครับ
แกะแกะ
เดี๋ยวน้อง
กล้องทำไป
แกะให้ไหม
ไม่ต้องพี่โอ้โห
ด้วยเลยครับ
อร่อยป่ะ
เกรงใจเดี๋ยวผมแกะเอง
ผัดกันจัดผัดกันจัดรายการ
นะ อันนี้อันแรกครับ
อร่อยหรือเปล่าปลาลิ
โทษนะครับ
อร่อยพี่แจ๊คอร่อยหมดเลย
ขอตัวเลยนะ
ไม่ใช่ปลาลิดอร่อยไหม
มาทั้งทีครับต้องกินปลาสลิดบางบ่อครับเมื่อกี้พี่ซีไปซื้อกินผมไปซื้อมาแล้วนะเกือบไม่ได้กิน
ครับ
พี่ซีบอกถ้าไม่งั้นผมมาไม่ถึงบางบ่อ
ครับ
แกะให้ไหมไม่แจกโชว์ว่าแกะเก่งไม่ใช่แล้ว
อ่าโอเคอ่ะมีวิธีการแกะเทคนิคไหมพี่
โอ้
พี่ไม่แนะนำอาหารทั้งหมดก่อนอ่ะ
มันมันมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆไป
มันเป็นพิธีการเกินไป
เอออย่างเงี้ยดีๆแล้วอย่างเงี้ยธรรมชาติ
อ่าโอเค
บางคนบางคนไม่รู้นะ
ธรรมชาติ
วิธีการแกะสลิดเนี่ย
ใช่
อ่าโชว์หน่อย
คือการทอดในปกติก็จะมีเฉาะท้ายเฉาะเฉาะข้างบน
อ่า
ถ้าเกิดว่าตัวเล็กหน่อยเฉาะข้างบนอย่างเดียวก็ได้ เพื่อให้ความร้อนเข้าไปสุกถึงด้านในนะ
อืม
แต่โดยการปกติแล้วเนี่ยการแกะเนี่ยก็จะแบบแม่ ไปไหนอะแม่
แม่ไปไหนครับแม่
ไปไปไหนไม่ได้ไป
แม่ออกกล้องด้วย
แม่มานั่งคุยกันมา นี่ครับแหวกอย่างนี้ครับ ผมชอบฉีกจากข้างล่างขึ้นมาอย่างนี้นะ
ทอดไม่กรอบ
อืม
นะครับ แล้วก็แหวกได้พี่แจ๊คแล้วก็มือจับตรงนี้ครับแหวกตรงนี้ขึ้นมาเลยนะ
อืมโอเค
ปกติแหวกด้วยมือขวาเนี่ย ตอนนี้เราใส่ปากได้เลยแต่นี่เราแกะให้คุณธเนศนะครับ
อืม ป้อนหน่อยได้ไหมครับ
อ่านะครับ นี่ฮันเน่ชิมครับมันจะเค็มฮัน
อื
มีการเอาใจศัตรูครับ
เน่
ม
ก่อนจะเชื่อเฉือนที่หลัง
มันไม่
มีกับพี่แต่มัน
นั่นใส่ยานะ
คุณ ถ้าได้ถ้าคุณบอกว่าอร่อยเนี่ยโกหกแล้วเพราะว่า
แกวางยาวิธีแตก
ปลาสลิดเดี๋ยวขอชิมหน่อย
พี่แตกแน่
นี่
ต้องกินกับข้าว
เวลา
แกวางยา
เวลาเลิกแล้วก็เผาขึ้นบ้านกันไปนะ
ครับครับแม่
มันจะเค็มนิดนึงต้องกินข้าว
อืม
ต้องกินข้าว
เอาคนนะพี่ก็เซลสาวป้อน
ที่จะอร่อยจริงว่ะอร่อยจริง
อืม
ทานข้าวกันตามสบาย
โทษนะทุกคน
ครับผม
ครับพี่แจ๊ด
จะเอาไฟแขวนให้มันมืด
อ๋อขอบคุณครับพี่แจ๊ด
อืม ลอง
โทษโทษโทษ
กิน บางบ่ออืมอืมกรอบ
อร่อย
อร่อยกรอบ
ขอบคุณครับพี่
ลืมเอาลืมไปเลยถ่ายกล้อง
ดูบางๆบางๆใส่โคก
สาวๆนี่ของโปรดผมน่าดูให้พี่ hotsia มาให้พี่ฮอตเซียมาป้อนผม
อะไรนะ
ใส่โคก
อะไรใส่ครก
ของเราใส่โคก
สิ่งที่น้องเราทำให้ดู
เฮ้ยอายุเยอะแล้ว
ผมขอกินก่อนกันแล้วกันนะครับ ก็ถ่ายเรียบร้อยแล้วนะได้ให้พี่ hotsia ป้อนด้วยเป็นเรื่องแน่
อร่อย
อืม
คืนนี้ขี้แตกพี่เซียบางยาผมพี่ตักตัวแพ้เอาละ
แม่ ไม่เกินสองทุ่มหลับ
ผม
ไม่หนวกหู
เปล่าไม่ไม่ว่าอะไรไม่ว่าอะไร
ครับ ได้ครับผม
ที่ฉันมาเนี่ยฉันบอกว่าเออ
มันจะได้มอง
จะเหยาะหน่อยเหรอ
เองก็
ต้องหยอด
เดี๋ยวอะไรวะ
ใครกินไปเนี่ยแล้วไม่เหยาะน้ำปลาไม่อร่อย
ว่าบอกให้คนกระโปรงกระเป๋าขนขึ้นบ้านเวลาเลิกอ่ะไม่ได้
อะไรใบอะไร
ไม่ห่อหมกต้องเหยาะน้ำปลาพี่แจ๊ค
ว่าอะไร
อุ้ยเค็ม
ไม่แต่ชอบแล้วแต่
ว่าเวลาเลิกอ่ะให้ขนขึ้นบ้านพกกระโปรงกระเป๋าเวลา
เนี่ยจะเลยพี่แจ๊คอะ
เอาถูไปนู้นหน่อยเออโอเค
ค้างคืนกันนะ ก็ให้ขนขึ้นบ้านอะไรก็ขนขึ้นไปเถอะ
โอเคนะคุณบอลนะเอาที่เริ่มไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมขอเน้นอะ
เรียกมาดิ
อยู่ไหน
ทำอาหารนิดนึง
เรียกเขามา
แม่นั่งเลยครับผมขอจับให้แม่
เปล่าเปล่าเปล่าฉันไม่เกี่ยวข้องฉันจะขึ้นบ้านแล้วฉัน
อ๋อครับแม่
เออไม่ใช่ ฉันมาบอกเฉยๆว่าตอนขึ้นบ้านเอากระเป๋าขึ้นมาให้หมด
มันคือ พี่แจ๊คนี่อะไรครับพี่
อะไรอ่ะ
ไอ้เนี่ยครับต้นเนี่ย
อ๋อหลนไส้บัวแบบของคน
ไม่กลัวขวางแม่ครับ
บ้านนอกบ้านนอกบ้านนอก
อ๋อแกงใส่บัว
เออหลนกะทิใส่บัวลองกินคนกะทิเขาชอบกินเขาเรียกว่าแกงกะปิ
อ๋อ โลตัส
อ่า
แม่
คุณอูก็สาธิต
กลัวขวาง